สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์การงานการงานมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จเรื่องงานถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาค่อนข้างเยอะทำงานเหนื่อยหนักแต่ขอให้มั่นใจว่าสุดท้ายปลายทางเรื่องงานจะเป็นไปในทิศทางที่ดีคนที่เป็นลูกน้องเป็นพนักงานมนุษย์เงินเดือนก็มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นเจ้าของกิจการก็มีโอกาสเติบโต,ตขยับขยาย มีโอกาสพัฒนากิจาการขึ้นอย่างแน่นอนค่ะแต่ความสำเร็จในเรื่องของการงานที่กล่าวมาทั้งหมดจะต้องใช้ระยะเวลามันไม่สามารถที่จะดนบันดาลให้สาเร็จได้ในชั่วข้ามคืนนะคะการเงินอาจจะต้องใช้ความสามารถเต็มที่ในการหมุนเงินอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ต้องรับผิดชอบอยู่พอสมควรแต่ตัวคุณเองก็เป็นคนที่มีความสามารถหาเงินเก่งมองหาช่องทางทางการเงินเพิ่มรายได้ให้ตัวเองได้ และคุณก็สามารถบาลานซ์รายรับรายจ่ายได้อย่างดีทีเดียวเลยล่ะค่ะความรักสําหรับคนมีคู่ถือว่าดีค่ะแต่ก็ให้ระวังนิดนึงนะคะช่วงนี้อาจจะมีคนแอบเข้ามาชอบแฟนเราแต่สบายใจได้นะคะเขาก็ได้แค่แอบมองแอบชอบละค่ะไม่สามารถที่จะทําให้หวั่นไหวได้ช่วงนี้ก็ให้คุณโพสต์รูปคู่บ่อยๆนะคะแสดงความเป็นเจ้าของนิดนึงนะคะ ความรักสำหรับคนโสดช่วงนี้เหมือนคุณจะถูกตาต้องใจใครเป็นพิเศษนะคะแอบมองเขาอยู่ไกลๆนะคะเช็คดูให้ดีๆนะคะว่าเขาคนนั้นมีแฟนหรือมีครอบครัวอยู่ไหมนะคะในเรื่องของสุขภาพระวังเรื่องของการปวดเข่าปวดข้อเส้นเอ็นต่างๆหรือถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็ระวังในเรื่องของการปวดรอบเดือนนะคะการทานอาหารไม่ตรงเวลาหรือพักผ่อนไม่เพียงพอก็ได้เช่นกันค่ะ โชคลาภอาจจะมีบ้างนะคะอาจจะมาจากคนรักหรือคนใกล้ตัวเลขนำโชคของคุณคือเลข3และเลข9ค่ะ